ทุกคนจ้าดาก็ได้ปอกหัวแก่นตะวันเรียบร้อยเนาะจ้าเนี่ยเตรียมไปกินที่ทำงานจ้า ดาแปลกใจเลยจ้าที่อันเพิ่นบ่เป็นน้ำแข็งหรือว่า เพิ่นบ่แข็งเปกเนาะจ้าเพิ่นยังกรอบยังอร่อยแห้งอร่อยกว่าเก่าเลยจ้าคล้ายๆกันกับบัวหิมะเลยเนาะดาคิดว่าดายังหาพันธุ์บัวหิมะมาปลูกบ่ได้แต่ว่าอัน ไอ้กับหัวแก่นตะวันของดานี่แหละไปเทียบไปเคียงเนาะจากคุณภาพ สวัสดีค่ะครูผู้ผู้คนสวัสดีค่ะเบิ้งค่ะมื้อนี้ดาก็มาพ้อพี่พ้อน้องหลังจากหลายมื้อบ่ได้พ้อเนาะมาเบิ่งสภาพจ้ะมื้อนี้ อากาศหนาวยังบ่พอเด้อจ้ะทุกคนลมยังแห้งแห้งอีกแม่ดาจะเสือจะใหญ่เมื่อกี้ ลมพัดเกือบปลิวแม่จ้ะทุกคนจ้ะอันดาจะลองพาไปดึงน่ะหัวแก่นตะวันเด้อจ้ะทุกคนว่าจะเป็นยังไงมาเบิ่งสภาพน้ำกันจ้ะทุกคน นี่จ้าทุกคนจ้าหิมะเนาะจ้าขาวขาวเด้อจ้าทุกคนช่วงนี้เนาะจ้าอากาศเย็นจัดเนี่ยเพิ่นบ่เกาะโตอ่ะ ช่วงนี้เนาะจ้าหิมะเนี่ย เตะ <laughs> หิมะเพิ่นไอ้บ่สามารถที่สิปั้นเฮ็ดไอ้ตุ๊กตาหิมะได้เด้อจ้าเพราะว่าอากาศยังเย็นจัดเนาะจ้าทุกคนจ้า ต้องให้เพิ่นอุ่นขึ้นจักหน่อยเนาะ สภาพต้นไม้จ้าทุกคน ต้นไม้เนี่ยถูกปกคลุมด้วยหิมะเนาะจ้าเพิ่นก็จะมีสภาพแบบนี้เนาะทุกคนจ้า อัน เนี่ยบรรยากาศแต่ว่าก็มีความสวยงามไปอีกอย่างหนึ่งได้ละดาว่า เพราะว่าไอ้เนี่ยไปทางใดก็จังขาวสะอาดเนาะจ้ะ เออย่างยากจักหน่อยเด้อทุกคนจ้ะ เนี่ย คิดฮอดบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาบ่มีหิมะมีตั้งแต่ฝนเนาะจ้ะ แต่ว่าอันเนี่ยแหละจ้ะหิมะ ลมแห้งทุกคนจ้ะค้ำตัวเองเมื่อกี้เกือบโดนลมพัดปลิวแม่ ไอหนาวแห้งเนาะจ้ะ เนี่ยเฮ็ดห้อยให้แมวยางเด้อจ้ะ เพราะว่าอันน้องแมวเพิ่นก็เลาะไปเลาะมานี่เนาะจ้ะทุกคนจ้ะเนี่ย ห้อยแมวเด้อจ้ะทุกคนเนี่ยคล้องแมวยางเนาะจ้ะ เนี่ยคล้องแมวยางนี่ตนเพิ่นเนาะจ้ะ ไอ้หนาวๆแบบนี้ ก็คือว่าหากผู้ใดสามารถอุปการะน้องแมวได้ก็มาเอาไปอุปการะในเด้อจ้า ให้เพิ่นได้อยู่ห่มอยู่เงาเนาะจ้ะเนาะเนี่ย สภาพต้นแก่นตะวันของดาเด้อจ้าทุกคนจ้า ดาว่าจะมาขุด ก่อนที่สิมาล่องนักบ่ทันแล้ว แต่ว่าไอ้หากดาหาพัวได้เดี๋ยวดาจะลองขุดเบิ่งเด้อจ้าว่าสภาพน่ะ ใต้กองหิมะ หัวแก่นตะวันจะเป็นจังไดเนาะจ้าเดี๋ยวดาลองหาพัวก่อนเนาะ เนี่ยแท่งน้ำแข็งเนาะจ้ะอันที่ เอ๊ะน้ำหิมะย่อย <laughs> น้ำย่อยใส่อันโทรศัพท์ดาเนี่ยแท่งน้ำแข็งเพิ่นใหญ่หลายเนาะจ้ะเพิ่นหนักเพิ่นก็หักโคนลงมาเด้อจ้ะทุกคนจ้ะ ที่ดาอันถ่ายคลิปให้เบิ่งนั่นแหละเพราะว่ามื้อนี้อากาศอุ่นขึ้นเนาะ ไอ้น้ำแข็งไอ้หิมะที่เพิ่นอยู่หลังคาบ้านเพิ่นก็เริ่มละลายเนาะจ้ะ มึงแน่พี่น้องแท่งบักใหญ่เอง แท่งน้ำแข็ง ไอ้เพิ่นยาวย่อยฮอดพื้นแม่ทุกคน เนี่ยนักเนาะจ้ะ นะส่วนหัว <laughs> ย่อยลงมาหักคนบึมโลดดานึกว่าแม่นหยังที่แท้โอ้ยหิมะ ไอ้ หักจากหลังคาบ้าน เดี๋ยวดาหาพวกวันเห็นพี่น้อง ให้ดาหาพวกก่อนเนาะละหามาอันเบิ่งหัวแก่นตะวันนำกันจ้ะ ทุกคนจ้าดาเจอพวกเนี่ยเนี่ยอยู่ใต้หิมะเนาะจ้ะ ไอ้อะ เนี่ยดึงขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวดาจะพาไอ้เบิ่งตรงนี้เด้อจ้ะใต้ข้างๆห้อยแมวยางนี่ พอดีจะได้เคลียร์ห้อยอัน เคลียร์ออกให้แมวเพิ่นได้ยางนำเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งนำกันพี่น้องจ้ะจ้าทุกคนจ้าดากะสิพาก้นละเด้อจ้าเนี่ย ดึงหัวขึ้นซะก่อนเนาะจ้าดึงขึ้นก่อน เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันจ้าว่าหัวเพิ่นจะเป็นจังไดเนาะจ้า ขุดใต้หิมะเลยพี่น้อง หัวเพิ่นเนาะจ้าทุกคนจ้า เนี่ยจ้าทุกคน เนาะจ้าหัวบ่ค่อยงามจ้ะทุกคนจ้าปีนี้หัวไอ้แก่นตะวันของดาบ่ค่อยงามเลยจ้า บางปีหัวงามงามเนาะจ้ะปีนี้หัวบ่ค่อยงาม ขอโทษเด้อจ้ะขออันขยับ กล้องสักหน่อยเนาะทุกคนจ้ะ โอ้ยอันนี้ซับจ้ะพี่น้อง เนี่ย เอออานี่เป็นครั้งแรกจ้าก้นไอ้หลังหิมะนอกจากทุกคนจ้า ดินเพิ่นกะ ถูกหิมะปกคลุมเนาะเพิ่นกะก้นง่ายแหมพี่น้อง นะ แก่นตะวันเด้อจ้า ไอ้รสชาติคล้ายๆแห้วเนาะอันจังจะดาจะเอาปลูกเด้อจ้าทุกคนจ้าอยากซับเพิ่นเนาะจ้าก็เลยค่อยๆคุยขึ้นพี่น้องจ้า ไปเห็นหัวเพิ่นอยู่เนี่ย เงานี่จ้ะทุกคน นี่จ้ะหัวบ่ค่อยงามเลยพี่น้อง หัวหน่อยๆ นี่เนาะจ้า กินเบื้องหลังหิมะตกรสชาติจะเป็นจังใดมื้อนี้ <laughs> หลังจากหิมะปกคลุมมาเป็นอาทิตย์แล้วเดี๋ยวนี้พี่น้องจ้า อัน กระเบื้องเนาะก็เสียน กินและเย็นจ้อยจ้อยแม่ เนี่ยดาซับแล้ว นี่เนาะจ้ะ ดาได้ไอเดียแล้วสิเที่ยวมาจอบกลใต้หิมะแบบนี้แหละกินแบบนี้แหละเย็นดีคือสิเย็นไอ้ กรอบชื่นใจดีเนาะจ้ะ น่าบ่ค่อยมีหัวหลายซ้ำ ใต้ซ้ำนี่ เดี๋ยวดาจะเอาหัวน้อยเพิ่น ฝังไว้จ้ะทุกคน เนี่ยหัวน้อยดาจะฝังไว้เนาะ ให้เพิ่นเกิดกบไว้นี่ล่ะ เดี๋ยวอันปีหน้าเพิ่นก็เกิดมาอีกเนาะจ้ะ วันนี้ได้ซ้ำนี่จ้ะทุกคน เดี๋ยวดาจะหักเอา แง่งจังสีเนาะจ้ะฝังไว้เนี่ย บ่ต้องเอาเข้าไปในบ้าน ฝังขึ้นใส่หลุมเพิ่นอ่าคือมันสาคูบ้านเฮาเนาะจ้ะสมัยเป็นเด็กน้อย แม่เพิ่นปลูกมันสาคูไว้เวลาดาขุดและดาก็จะ หักหัวอันตรงเนี่ยตรงไอ้ แง่งหน่อยๆเพิ่นเนี่ยฝังไว้เนาะจ้ะปีต่อมาเพิ่นก็เกิดอีกเนาะ โอเคจ้ะทุกคนจ้าได้ซ้ำเนี่ยเดี๋ยวเอาไปล้างจ้ะ อันนี้ก็สิฝังไว้กันพี่น้องเลย ฝังไว้นี่แหละให้เพิ่นเกิดอีก ได้หนาว พวกเอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวดาให้เบิ่งเนาะจ้ะเดี๋ยวมื้อหลังดามาก่อนอีก นี่จ้ะเดี๋ยวอัน ยังเป็นป่าอยู่เนาะจ้ะเนี่ย ต้นเพิ่นให้สับงาบจังสิละเดี๋ยวอันเฮาจังจะรู้เนาะจ้ะรู้มองคนนี่เป็นฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวดาก็จะค่อยๆก้นกินทุกปีดาบ่ค่อยกินก้นกินหลังจากหิมะตกแล้วปีนี้จะลองเบิ่งเนาะจ้ะรสชาติ อ่าว่าสิเป็นจังไดสูงสูงจ้ะพี่น้องจ้ะ ความสูงของเพิ่นน่ะ สูงประมาณสองเมตรแม่จ้าพี่น้องต้นที่สมบูรณ์แค่คักเนาะ โอเคค่ะพี่น้องจ้าดากะก้นแล้วเนาะจะเนาะหัวแกไอแก่นตะวันใต้หิมะเนาะจากความสูงของแก่นตะวันเนี่ย เทียบใส่กับหัวดาเนาะจากเนี่ยซากของเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สูงถึงสองเมตรเนาะจ้ะทุกคนอ่ามื้อนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศก็หนาวคือเก่าจ้ะเดี๋ยวจังใดดาก็สิไปล้างหัวแก่นตะวันมื้อนี้ดาจะปอกจ้ะปอกนี่จะกินง่ายเนาะจ้ะเปลือกเพิ่นค่อนข้างจะหยาบจักหน่อยตามที่คลิปที่แล้วที่ดากินทั้งเปลือกเนาะจ้ะเดี๋ยวดาจะปอกแล้วเอาไปกินที่เฮ็ดไอ้ที่ทำงานเนาะจ้ะทุกคนจ้ะจังใดดาก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆคนเด้อจ้ะที่มารับชมให้กำลังใจกับ Da มาดามยืดเองหนาวจนน้ำมูกจะย่อยแล้ว <laughs> จังใดก็พ้อกันคลิปต่อไปเนาะจ้าอย่าลืมเด้อจ้ะก่อนจะจากกันไปกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดาในเด้อจ้า จะได้มีแฮงใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้าจังใดก็ขอทุกๆคนมีสุขภาพที่ดีอยู่ดีมีแฮงแล้วก็ไอ มีโชคมีลาภเนาะจ้า แล้วพ้อกันคลิปต่อไปรักๆทุกคนมากค่ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ